เจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้ครัวบ้านสวนป้าดาวมีลูกมัลเบอรี่หรือลูกหม่อนเจ้า วันนี้งามงามเนอะได้มาเป็นซาพุ่นเจ้า เราจะมาทำไวน์ลูกหม่อนหรือไวน์มัลเบอรี่นะเจ้า เจ้า วันนี้เรามีลูกหม่อนล้างมาเรียบร้อยนะเจ้า ล้างผึ่งฮือสะเด็ดน้ำนะเจ้า สูตรนี้ใช้ลูกหม่อนประมาณ3กิโลนะเจ้า น้ำตาลทราย3กิโล ผงยีสต์1ซองเจ้า น้ำ20ลิตรเจ้า วันนี้เราถอยหม้อใหม่มาแล้วเนอะ วันนี้ต้มเป็นหม้อเดียวไปเลยเจ้า มันต้องแบ่งเป็น2หม้อ อันนี้ได้หม้อใหญ่มาละ เราจะปั่นลูกหม่อนนะเจ้า แล้วก็ใช้เวลาต้มประมาณ2ชั่วโมงนะเจ้า เจ้าเรามาปั่นลูกหม่อนเลยนะเจ้า เจ้า ตอนนี้เราก็จะปั่นแล้วนะเจ้า ได้ประมาณนี้เนาะ ลองดู เนี่ยจะปั่นให้เป็นน้ำแบบนี้นะเจ้า แล้วเราก็จะเทลงในหม้อต้ม เจ้า อันนี้เราปั่นโถสุดท้ายแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเราจะเอาไปเทใส่หม้อนะเจ้า เทใส่หม้อแล้วต้ม ให้เดือดเนี่ย รอ2ชั่วโมงเจ้า ระหว่างที่รอนี่เราจะเติมน้ำตาลไประหว่างที่มันเดือดน่ะ เติมน้ำตาลไป3กิโลนะเจ้า ใช้เวลาต้มแหม2ชั่วโมงเจ้า เจ้า ต๋อนนี้เฮากรองเอาเม็ดออกแล้วนะเจ้า แล้วกรองด้วยผ้าขาวบางแหมครั้งนึ่งนะเจ้า เจ้า กรองจะได้อันน้ำตี้เข้มข้นเจ้า แล้วก็บ่มีกากเนาะ เอากรองเอาเม็ดเอาหยังออกทั้งหมดเลยนะเจ้า เจ้า อันนี้เฮากรองอันด้วยกระชอนเนี่ยสองรอบแล้วนะเจ้า รอบตี้สามนี่จะกรองด้วยผ้าขาวบางนะ เม็ดก็จะออกประมาณนี้เจ้า ต๋อนแรกนี่จะนักหน้อย ต๋อนนี้ต๋อนตี้สองก็ได้เนื้อได้หยัง ส่วนระหว่างตี้เฮาต้มนี่เฮาใส่น้ำต๋าลไปนะเจ้า 3 กิโลเจ้า ต่อลูกหม่อน 3 กิโลเกิ่งนะเจ้า เจ้า หลังจากตี้เฮากรองเสร็จแล้ว เฮาก็จะกรอกลงในขวดนะเจ้า
อุปกรณ์ทั้งหมดเราก็ต้มฆ่าเชื้อหมดเรียบร้อยนะฮะ เป็นแรงบันดาลใจว่าเรามีของในสวนเราก็เอามาทำเองได้
เจ้า อันตอนนี้เราจะเทยีสต์ลงไปนะเจ้า ใช้อันยี่ห้อนี้นะเจ้า ใส่เข้าไป1ซอง เจ้า เรียบร้อยเจ้า เจ้าหลังจากที่เรากรอกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เราก็จะปิด ฝาด้วยสำลีนะเจ้า
อุดอุดเขาเรียกอุด
อุด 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 เอาสำลีอุดแล้วบ่ต้องแน่นนะเจ้า ให้มีอากาศ ถ่ายเทได้พ่อง แล้วก็ใช้เวลานี้ ถ้าต้องการอันหวาน หวานนัก แอลกอฮอล์น้อยก็ สัก10วันเจ้า ถ้าต้องการแอลกอฮอล์นักก็14-15วันนะเจ้า จากที่ต้ม20ลิตร เราก็จะได้ประมาณนี้เจ้า สัก18ลิตร ฮะ
15 16
15-16เหรอ
อืม
เนี่ยเจ้า พอเอาเคี่ยวเมินเนาะ มันก็ระเหยไปพ่องเจ้า
อืม
อันนี้สูตรไวน์มัลเบอรี่นะเจ้า วันนี้วันที่4เดือน4นะเจ้า นับจากนี้ไปหำ14วันนะเจ้า แล้วเราจะมาเปิดดูเนาะ จะเปิดจิ้มดูว่ามันเป็นอย่างไรนะเจ้า ไวน์บ้านสวนป้าดาวเจ้า ไวน์มัลเบอรี่เจ้า
ไวน์ลูกหม่อน
ไวน์ลูกหม่อน